นะครับจะเชิญชวนไปสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสถานศึกษา นะครับจะเชิญชวนสถานศึกษาทุกแห่งในจังหวัดนครราชสีมานะครับอาทิตย์นี้คงจะถึงเขตพื้นที่เราจะเจาะสถาบันใหญ่ๆมหาวิทยาลัยนะครับแจ้งความประสงค์ไปไม่เฉพาะในพื้นที่ในโคราชนะครับทั่วประเทศผมจะแจ้งไปที่มีคณะ จิตรกรรม มีเรื่องศิลปะนะครับโดยเฉพาะศิลปากรนะครับมสว จุฬาอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะแจ้งไปทั่วประเทศนะครับว่าเราจัดกิจกรรมนะครับก็อยากจะฝากทางแดงว่าโปรแกรมน่ะเสร็จเมื่อไหร่เราจะแนบเข้าไปด้วย
เสร็จแล้วครับ
ส่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ฝากนะครับโดยเฉพาะราชภัฏเนี่ย มีทั้งหมด40แห่งทั่วประเทศเนี่ยเราจะแจ้งไปทั้งหมดเลยนะครับก็คงจะอาทิตย์หน้าหนังสือคงออกหมดนะครับอาทิตย์หน้าแจ้งไปนะครับโดยเฉพาะราชภัฏในภาคอีสานเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยให้เขาทราบนะครับ ไกลๆถึงไม่มาให้เขาทราบว่าโคราชบ้านเราจัดกิจกรรมเรื่องนี้นะครับซึ่ง หายากนะครับที่จะจัดกิจกรรมนี้ได้